ว่าเดี๋ยว ดากตำบ่ได้ตำซ้ำครับผม เสียดายครับครับผม โอ้บ่มีสอดเด็ดเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องเพื่อนชาว YouTube ครับผม วันนี้อยู่ผมลูกพี่ตะลันไถซิ่งนะครับ เอ่อ <coughs> วันนี้มาอยู่กับ New Holland ที ดี หนึ่งร้อยห้ากับเนี่ยครับต้นไม้ครับผม เนี่ยครับต้นนี้น่าจะประมาณสัก ความยาวน่าจะประมาณสักเกือบเกือบสามสิบเมตรครับผม เนี่ยครับโคนอยู่ตรงนี้ น้องกับผมไปครับผม ยาวครับครับผมพี่น้อง นี่ครับ มาดูว่าจะ ลมได้ไหมใช้เวลานานแค่ไหนครับผม โอเคมาลุยกันเลยครับผม ตอนนี้ไถไถหากกลางๆออกหมดเลยนะครับผม บาอ่าผมก็ที่ ลองเบิ่งว่า สิเอาใบมีดดันล่มบ่นะครับผม ถ้าใบมีดดันบ่ล่มก็ จะ ถอยหลังเอาหางชนนะครับผม คือไม่ใช่ว่าจะวิ่งชนนะครับผมคือ อ่าจะ เอาหางดันเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าไม่ไม่แนะนำนะครับผม แต่ก็คือผมไฟบังคับนะครับผม ที่จริงอ่าผมก็จะมีสายสลิงอะไรมาด้วยครับผมแต่ว่าอันนี้ มันแค่ต้นเดียวมันไฟบังคับครับผม วันนี้ก็เลย ที่ลองเอาไปมีดหน้าดันมันก่อนครับ ถ้าดันบ่ลงก็จังที่เอา หางสามดันเนาะครับผม โอเคเบิ่งกันเลยครับผมไปลงมาลงครับ ครับผม เอ่อว่าจะเอาว่าจะเอาอ่าตอนแรกผมว่าถ้า เอาใบมีดดันไม่ลง ดันไม่ล้มผมว่าจะเอาหางชนนะครับเอาหางดันเอาแต่ว่า พอดี ดันดินมามาทำเป็นเนินหน่อยนึงแล้วก็ สองครั้งครับผมล้มไปครับผม เพราะว่าเรา ไถตัดรากเขาไว้แล้วครับผม ก็ ล้มบ่ยากปานใดครับผมพี่น้อง ไม่มันไม่มันยาวซื่อครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งไถตัดรากมันแล้วครับผม โอ้ ว่าเดี๋ยว ดากตำบ่ได้ตำซ้ำครับผม เสียดายครับครับผม โอ้บ่มีสอดเด็ดเลยครับผม โอ้ โอเคครับผม เอ่อนี่แหละครับไอ คันว่า ใส่ใบมีด ดันบ่ล้มผมว่าสินี่นะครับผม อ่าว่าสิใส่ มองอ่าปลาย ปลายอ่าผานสามนี่ครับดันครับผมนี่ครับ มองนี้ผมใส่ดันดูอยู่ครับแต่ว่าการว่าจำเป็นผมไม่ค่อยใส่ครับผม นี่ครับ คือว่า ผมเห็นบางบางคนดัน ตัวที่ว่ายึดแขนลากนี่หักครับผม นี่ครับ ลางเทือกตัวแขนลาก ลางเทือกนี่ครับ อ่าสุดแขนแขนกลางนี่ขาดครับผม มันก็ แบบว่าแต่ว่ารุ่นถ้ารุ่นเก่าๆเป็นซุ้มฟอร์ดซุ้มหยังมันก็แข็งแรงอย่างน้อยอยู่ครับผม แต่ว่าถ้ารุ่นใหม่ๆอย่างนี้ก็อย่าอย่าทำเลยครับผมไม่ว่ายี่ห้อไหนครับผม คือ มันจะ อ่า มัน อ่ามันจะไม่คุ้มครับผม จะเสียมากกว่าคุ้มครับผม โอเคอ่าคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมครับครับสวัสดีครับ